ความรักประจำวันที่ 7 ตุลาคมของชาวพิจิกนะคะ พลังงานของคุณเป็นสามคทาพลังงานของเขาเป็นสี่เหรียญ ต่างคนต่างยังรักกันอยู่มากนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้ต้องบาดหมางกันไป ห่างเหินกันไป แต่ตัวเขายังมีความมั่นคงยังเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วก็ความรักครั้งนี้นะคะ ไพ่ของคุณสามคทาไม่มองว่าคุณเนี่ยกำลังรอคอยนะคะ รอคอยปาฏิหาริย์แห่งรัก หรือว่ารอคอยคนรักให้กลับมานะคะ รักกันดีๆเหมือนเดิม ตรงนี้เมย์มองว่าไม่ว่าใครนะจะเป็นฝ่ายกลับมาง้อหรือพูดคุยนะคะ ควรจะ take action ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพิจิกเองหรือว่าแฟนของคุณเนี่ย ถ้าเขาตัดสินใจจะกลับมาง้อนะคะ การตัดสินใจของคุณที่จะรับรักเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณจะตัดสินใจกลับไปง้อเขาหรือเปล่าเนี่ยจักรวาลบอกเลยว่า it is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยนะคะ ที่จะรักกับคนคนนี้ต่อไป หรือว่าที่จะให้โอกาสเขานะคะ ได้กลับเข้ามานะ ถ้าเขากลับเข้ามาคราวนี้เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกนะคะ